ประโยคที่ลูกๆ อยากได้ยินจากพ่อแม่ เวลาที่เจอปัญหา
ลูกๆต้องจำไว้นะ ถ้าเราทำเรื่องผิดพลาดอะไรมาเนี่ย เราต้องบอก เราต้องเชื่อมั่นในครอบครัวของเรา
Listen, you must all remember to trust your family and tell us whenever you make a mistake.
ครอบครัวนี่นะ ต่อให้ทะเลาะกันยังไง สุดท้ายก็ยังอภัยให้กันได้อยู่ดี
When it comes to family, you always forgive each other no matter how much you fight.
เพราะครอบครัว คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมคะ
ใช่
That's because family is unconditional love.
ครอบครัวของเราเนี่ย จะเชิดหน้าอยู่เคียงข้างกันแบบนี้นะลูก
In our family, we stand by each other.
ใครอยากจะนินทา อยากจะตัดสินเรายังไงก็ได้ เพราะมีแต่เราเท่านั้นที่รู้ ว่าตัวเราที่แท้จริงเนี่ย มีคุณค่าแค่ไหน
Let them gossip about you or judge you all they want, because we know ourselves and our own values.